เก็บบักค้อส้มครับ นี่
ฟัน
ฟันลงมาแล้วเนี่ย
ฟันเองเก็บเองวะ
ฟันละที่ของอยู่เรื่อยอยู่ เก็บใบบ่เพีย ไป
เด้อเดี๋ยว
เก็บใบบ่
เห็นบ่เห็นบ่ ยังเก็บบ่ในเคิงอยู่
ของอยู่เรื่อยอยู่พี่แม่พี่แม่ เป็นพวกเป็นพวกนี่เป็นพวก
ผู้ใดสนใจ
พ่นอยู่เพื่อนน่ะเต็มเลย
ติดต่อเด้อ
เพิ่นมาเก็บผู้ใดก็บ่มาเก็บซอยพี่
อ๋อเอิ้นไผมามาเก็บเก็บซอยเก็บไปแล้วก็หาซองเงินเลยแหล้ว
เดี๋ยว เต็มอยู่เพื่อนพุ่นน่ะป้า ตกมาแตกก็มีพุ่นน่ะ นึกว่าไง
เสียดายเสียดาย
แตก ว่าแตกก็ออกเนาะ
เอาออกออกเลย
มันจะเสียนี่
ทิ้งไปไกล
ทิม
เพราะว่าจะได้ส่งไปทางไกลอยู่
ไป ผมเรียกอยู่ที่พื้นพุ่นน่ะ บ่หล่น
สารคามเอ้ยถากินเด้อมืออื่น
เต็มเลย
มือฮื้อกะฮอด
เต็มเลยว่าไง
ตีต้นสาดคนนะต้นใหญ่ปะ ต้นใหญ่ปะ
ไง
สูงปะ
สูงนั่นเนาะ มึงเนี่ย ไงเลย พี่ ปวด เป็นไง ลูกลูกแฝด
ป้าเขาสนใจพวงนี้ไหม
ฮะ
เขาสนใจพวงนี้ไหม
เก็บบ่ไหวบ่ไหวครับหลายหลาย
สอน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  กองอีเลยอยู่พุ่นกับเครื่องนึง มันเก็บทั้งดึกทิมเตี่ย แล้วจังได๋มันสิเต็มคู่
เต็มนี้แล้วฟ้าให้พุ่น
เก็บพอได้เครื่องเลย ได้ไปแล้ว หนึ่งถังสี ใหญ่ๆไม่ใช่ถังสีเล็กนะคะ
นี่ อะไร
กองเอเล่อยู่พุ่นนะ พุ่นนะ
มันดูสิ
พุ่นนะสะอ่อนบ่
เพี่ย ตะพวงไง
เอ้ย คิดฮอดโลกเด้ พุ่นนะ ไทยอุดรทยากกะมาเด้อบ่ไปส่งเด้อ
ตกบ่
ไทยบ้านโคกเอ้ยอยากพากันมาเด้อบ่ไปส่งเด้อ
นี่ ตะละปัวนะ ตกมามันก็ ล่นเบิดพุ่นนะล่นกล่องอยู่พุ่น
อย่าเหยียบนะคะเดี๋ยวป้าจะเก็บอยู่ ป้าเอางานนี้ออกสิ งานนี้ออกดิ พูดอะไร กองเอเล่อยู่ พูดอะไรอุ้ยสะอ่อนสะอ่อน พูดอะไร พูดอะไร ฝัน ฝันเฮ็ดอร่อย
เว้ย ล่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บปลาข้อ
กองอีหลีเลยพุ่น เก็บไหวบ่
ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ
มามาเก็บซอยกันพุ่น
ลอยน้ำปลาเนาะแซ่บๆเนาะ
ร้อยไปแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้มันนั่นแซ่บไปมื้อนั้นนะมันหน่อยโพด
รู้สึก รู้สึกว่าจะเก็บท้องแล้วนี่ อืม
ยังไม่ได้กินเท่าน่ะ
ร้อยไปแล้วที่นึงแล้ว <laughs> แต่บ่แม่นมื้อนี้
โอเคเก็บปลาข้อกันเด้อมาสิคำ
มาเก็บซอยกันมาเก็บซอยกันมั่งแน่พุ่นน่ะ
โอเค
เต็มกำมือเลยไป เจ้
แค่นี้เด้อสิเก็บปลาข้อแล้ว
เนื้อบักแง่ ว่ะ
เก็บเก็บพอ